ช่วง Exclusive บันเทิง
มาต่อกันที่การเปิดตัวของภาพยนตร์เรื่องมุสลิมสตาร์นะครับ เป็นภาพยนตร์แนวใหม่ที่จะเกิดขึ้นครั้งแรกในประเทศไทย มีเนื้อหาเกี่ยวกับวัฒนธรรมและอาหารมาลายูพื้นเมือง จะน่าชมน่าติดตามขนาดไหน เราไปถามตัวนักแสดงของภาพยนตร์เรื่องนี้กันดีกว่าครับ
เปิดตัวโปรเจกต์ภาพยนตร์แนวใหม่สไตล์มาลายูฟิล์มเรื่องมุสลิมสตาร์เป็นภาพยนตร์ที่ส่งเสริมวัฒนธรรมอาหารมาลายูพื้นเมือง และยังสร้างความปรองดองให้กับพี่น้องชาวไทยทุกคน ให้อยู่ร่วมกันอย่างสันติ ซึ่งภายในงานมีการจัดเลี้ยงอาหารเด็กกำพร้าจากบ้านหทัยรัก บ้านพักพิงอีกด้วยค่ะ มาเริ่มกันที่หนุ่มบอยสิทธิชัย เอ เอฟ สาม ซึ่งในเรื่องนี้ได้รับบทบาทเป็นตัวร้าย เห็นหน้าตี๋ๆแบบนี้เดาไม่ถูกเลยใช่ไหมคะว่าจะร้ายเบอร์ไหน
รับบทเป็นโซรอสซึ่งเป็นเจ้าของร้านอาหารมุสลิมครับผมก็เป็นคู่แข่งกับฝั่งของพระเอกซึ่งเหมือนตัวเราก็มาเป็นรับรับเชิญเป็นเหมือนสร้างสีสันให้กับภาพยนตร์เรื่องนี้ถ้าเป็นบ้านๆก็คือเหมือนเป็นตัวโกงอะไรประมาณนั้นใช่ว่าหน้าผมไม่น่าใช่คนดีฮะ <laughs> จริงๆถามว่ายากไหมก็ถ้าถ้าในส่วนของการแสดงก็ ก็คงต้องอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนต้องคุยกับผู้กำกับ ว่าเขาต้องการแบบไหนต้องการให้ mood and tone ของหนังหมายถึงว่าตัวผมอะต้องการให้ให้เลเวลการแสดงหรือว่า บุคลิก ออกมาเป็นแบบไหนอันนี้ต้องอยู่ที่ผู้กำกับดีไซน์แต่ว่าถามว่าส่วนตัวเนี่ย ยากไหมผมมองว่ามันท้าทายมากกว่าอย่างที่บอกไปเมื่อเมื่อช่วงต้นก็คือมัน มันเป็นมุสลิมแบบเต็มขั้นเลยอะก็จะเห็นได้จากพี่ๆน้องๆที่มาร่วมงานก็เป็นเป็นชาวมุสลิมเลยใช่ ครับ
เจ้าตัวถึงกับเอ่ยปากว่าชอบอาหารมุสลิมมากๆเลยล่ะค่ะ ถึงแม้ว่าหนุ่มบอยจะเป็นคนอีสานก็ตาม แหมได้ใจชาวมุสลิมไปเลยนะจ๊ะ ต้องบอกเลยว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ไม่ใช่นำเสนอแค่อาหารอย่างเดียวนะคะคุณผู้ชม แต่ก็ยังมีแง่คิดสอดแทรกให้แฟนๆชาวไทยและมุสลิมได้เข้าถึงความเข้มข้นของเรื่องอีกด้วยล่ะค่ะ
จริงๆอาหารมุสลิมเนี่ยผมผมเป็นอ่าผมเป็นคนชอบทานอาหารใต้มาก เป็นคนชอบทานแกงใต้แกงอ่า เคยไปงานครั้งหนึ่งที่นราธิวาสแล้วก็อีกครั้งหนึ่งที่ยะลาเหมือนรู้สึกว่า เฮ้ยเนี่ยคือชอบคือเราเป็นคนอีสานก็จริงแต่ว่า นอกจากอาหารอีสานแล้วอะก็เป็นอาหารอาหารโซนเนี้ยโซนภาคใต้โซนแบบ เขาเรียกว่าแบบถ้าเป็นภาษาผมก็คือแบบ อ่าถึงพริกถึงขิงอะมันลึกอะมันเครื่องเทศหรือว่าส่วนผสมต่างๆเขาแบบเข้มข้นมากๆใช่ชอบเลยอะ
มากันที่นางเอกสาวอย่างกีเนียภูรดาที่มารับบทในภาพยนตร์มุสลิมเป็นครั้งแรก รู้สึกยังไงบ้างจ๊ะไหนเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
อ่าภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ ตัวกีเองก็คือรับบทเป็นเฟย่านะคะ ซึ่งคิดว่ามันเป็นอะไรที่เป็นการส่งเสริมเกี่ยวกับด้านอาหาร แล้วก็ได้ช่วยประสานอ่าได้เรียนเหมือนได้ทราบเกี่ยวกับศิลปะอาหารทางของอิสลามอะค่ะ ใช่ก็คือจะต้องเป็นเชฟนะคะ เดี๋ยวคอยดูว่าจะทำอาหารเก่งแค่ไหน ก็รู้สึกดีค่ะ ก็จะเป็น รุ่นพี่ที่จะได้มาร่วมงานกับรุ่นน้องใหม่หน้าใหม่ๆแล้วก็มีหน้าเก่าๆด้วยที่อาจจะได้เล่นร่วมกันอีกถ่ายวันไหนยังไงอันนี้ขออุบไว้ก่อนละกันแต่ว่าขอฝากภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยนะคะก็คือว่าอย่างน้อยก็อย่าลืมบทบาทของเฟย่าด้วยละกันค่ะ
อีกหนึ่งหนุ่มที่ได้มาร่วมแสดงในเรื่องนี้คือเข้มหัสวี งานนี้เจอบทเป็นภาษามาลายู งานยากซะแล้วล่ะค่ะ
ครั้งแรกที่ได้มาร่วมแสดงแล้วก็ทำงานถ่ายเป็นหนังในครั้งแรกตื่นเต้นนะตื่นเต้นครับแล้วก็ด้วยความที่เป็นคนไทยแท้แล้วก็ต้องมารับบทเป็นมุสลิมแบบเต็มตัวมันก็มีความยากความลำบากเกี่ยวกับเรื่องหลายๆอย่างด้วยฮะก็มีความตื่นเต้นนิดนึงครับผมคิดว่าผู้กำกับเนี่ยน่าจะมองว่าเป็นอาจจะมีบางช็อตบางมุมแล้วก็อาจจะมีสอดแทรกธรรมเนียมของของเขาบ้างของทางมุสลิมบ้างเนี่ยฮะอาจจะแต่งตัวของมุสลิมบ้างของไทยบ้างแบบเท่ๆเก๋ๆหรืออาจจะมีเป็นแฟชั่นเข้ามานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับก็มีทั้งความยากความง่ายผมก็ว่าผมน่าจะทำได้ครับดีครับดีเพราะผมชอบชอบการปองดองอยู่แล้ว ชอบเป็นพี่เป็นน้องชอบความสุขอยู่แล้วครับหนังเรื่องนี้ออกมาเขาน่าจะรักกันมากขึ้นน่าจะเข้าใจหัวอกกันมากขึ้นนะฮะก็คืออาจจะหันมาคุยกันเยอะขึ้นนะฮะในเรื่องของหลายๆอย่างครับผมผลงานเรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องแรกของผมนะครับแล้วก็เป็นครั้งแรกเลยที่ผมได้มาทำงานแบบเต็มตัวแบบนี้นะครับก็อยากจะขอฝากหนังเรื่องนี้ด้วยนะครับอย่าลืมติดตามกันเยอะๆด้วยนะครับ
ปิดท้ายกับนางเอกหน้าใหม่อย่างสาวฟีนี่ฟิลานี ที่เจ้าตัวบอกว่าอยากเผยแพร่วัฒนธรรมของชาวมาลายู ให้เป็นที่รู้จักที่สำคัญสาวฟีนี่เป็นมุสลิมตัวจริงเสียงจริงจ้า
ใช่แล้วค่ะ เราอยากให้วัฒนธรรมของมลายูเนี่ยเป็นที่รู้จัก อยากให้คนได้เห็นภาพที่ดีๆของสามจังหวัดบ้าง อย่างแบบเหตุการณ์สามจังหวัดอะไรอย่างงี้มีแต่มุมมองที่มันแบบน่ากลัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆแล้วคนสามจังหวัดเนี่ย มีมุมมองที่มันไม่ใช่อย่างที่ทุกคนคิด อยากให้ทุกคนได้เห็นว่าเอ่อความรักอะไรต่างๆเนี่ยค่ะ อยากให้ทุกคนได้เข้าถึงคนสามจังหวัดให้ได้มากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ บทที่ได้รับใช่ไหมคะ ก็จริงๆบางส่วนก็มีคล้ายกับตัวเราอยู่แล้ว แต่ก็เอ่อบางทีเหมือนกับว่า character อะค่ะเราก็ต้องสวมให้เป็นตัวฟีนี่ในหนังให้ได้อะค่ะก็เพราะว่าแบบคือความที่แบบเป็นคนสู้เป็นคนมุ่งมั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ตรงกับตัวฟีอยู่แล้วของจริงๆที่แบบเราเป็นคนสู้เป็นคนชอบอะไรอย่างงี้อยู่แล้วอะค่ะเอ่อก็แต่มันมีบางมุมบางมุมอะค่ะที่มันแบบว่ายังยังไม่ใช่ตัวเราในบางอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเราก็อยากให้ทุกคนได้เห็นว่าในบทบาทของฟีนี่ในครั้งเนี้ยเราแสดงให้มันได้เข้ากับตัวเอ่อ character แค่ไหนรับรองว่าจริงๆมันไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
เป็นภาพยนตร์ที่น่าติดตามมากๆเลยนะครับ ทั้งสอดแทรกเรื่องวัฒนธรรมและอาหารมุสลิมพื้นเมืองไว้อีกด้วย เดี๋ยวพักกันสักครู่นะครับ ช่วงหน้าหญิงส่องสีคนดีคนเดิม จะพาไปบุกเบื้องหลังกองถ่ายกันครับ